ต่อไปครับ <laughs> เป็นข่าวของเรียกได้ว่าคุณแม่ยังสาวนะครับ คุณกบสุวนันท์น้องสาวผมอีกเหมือนกันอีกหนึ่ง
อ๋อ แหม
น้องที่ร่วมงานเปิดร้านผู้มีพระคุณของเราไก่ทอดเดชานะครับ
ไปด้วย
เออเออไปด้วยเออวันนั้นโทษทีไปอยู่เมืองจีนนะ
เขาบอกว่าข่าวอันนี้นี่กบสุวนันท์อันนี้ไม่ได้เป็นภาพเก่ารายการจันทร์พันดาวอะไรนะครับ ไม่ใช่นี่คือภาพใหม่ล่าสุดเลยทีเดียวเพราะว่าน้องกบเนี่ยเขาตื่นเต้นจนนอนไม่หลับเลยทีเดียวเพราะว่าต้องแตะมือกับคุณอ้อมพิยดารับหน้าที่พิธีกรเฉพาะกิจในรายการวันวานยังหวานอยู่
อ๋อ
เปิดรายการครั้งแรกมีการร้องเพลงกันเลยทีเดียวเขาเรียกว่ารื้อฟื้นเคาะสนิมกันใหญ่ทีเดียวนะครับ
อ๋อ
เนื่องจากว่าคุณอ้อมจะต้องไปเลี้ยงน้องนาวาเพราะว่าแม่ไง
อ่าค่ะ
อ๋อ
นี่ประเดิมเทปแรกอย่างที่บอกกบวาดลวดลายเต็มที่โชว์ลีลาร้องเพลง แล้วก็ทำหน้าที่พิธีกรพูดคุยกับแขกรับเชิญคนกันเองครับนี่พี่เคลลี่ คุณนุ่นวรนุชด้วยนี่แกเอมมี่
น้องเติ้ลเมื่อกี้น้องเติ้ล
อ่า
คุณเจี๊ยบนะครับเรียกได้ว่ารับมุกกันลื่นไหลกับป๋ากิ๊กของเราทีเดียว
ค่ะ
แล้วก็มีคนเชียร์นะครับ เห็นว่าเอ้ยทำไมกบคล่องขนาดนี้เห็นไปเลี้ยงลูกอยู่ต้องเป็นปีทำไมพิธีกรยังคล่องอยู่
เออเออ
อ๋อ
เลย อย่างนี้เนี่ย เอ๊ะจะกลับมาทำแบบจริงจังเลยไหม ต้องไปถามน้องกบเลยนะครับ
ค่ะ
หลังจากหายไปประมาณ ปีครึ่งเกือบ2 ปีถามตรงๆก็คือตื่นเต้นค่ะด้วยว่าเป็นรายการที่แบบไม่เคยทำมาก่อนด้วยอะค่ะแล้วก็ กับทีมงานกับอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจจะเคยมาสัมภาษณ์เป็นผู้ถูกสัมภาษณ์บ้างแต่ว่าไม่ได้เป็นผู้สัมภาษณ์คนอื่นอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ต้องมาประกบกับพี่กิ๊กด้วยค่ะมาเจอปากิ๊กก็ กลัวค่ะ <laughs> ไม่รู้ว่าเอ๊ะจะทำถูกหรือเปล่าหรือว่าจะ เข้ากันได้หรือเปล่าหรือว่าเราจะทำอะไรผิดพลาดไปหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นความรู้สึกที่แบบเราไม่ได้เจอนานแล้วอะค่ะก็คิดถึงแต่ว่ามันมีความรู้สึกตื่นเต้น กับกังวลนิดๆว่าเราจะทำได้ดีมากน้อยแค่ไหนได้มีโอกาสคุยกับพี่อ้อมก็โทรไปบอกพี่อ้อมพี่อ้อมไม่มีอะไรพี่กิ๊กใจดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะปัญหาเป็นตัวเสียบปุ๊บ <laughs> มาแทนเฉยๆ2เทปค่ะรายการอื่นยังไม่มีตอนนี้ค่ะมีการพูดคุยมีการติดต่อแต่ว่าต้องดูในเรื่องของ รูปแบบรายการที่มันต้องเหมาะที่แล้วก็ดูความสามารถของเราว่าเราจะทำได้มากน้อยแค่ไหนมากกว่าตอนนี้ยังอาจจะยังไม่ค่อยพร้อมเรื่องละครเพราะว่าละครต้องใช้เวลาเยอะจริงๆอะค่ะแล้วยังไม่พร้อมที่จะแบบ ปล่อยลูกหากินเองตามบ้านอะไรอย่างเงี้ย